I remember this place.
I lived across the street before the apocalypse.
สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคนวันนี้เรามีเกม มานำเสนอกัน ชื่อเกม farlight 84 เป็นเกมมือถือแนว Battle Royale เอาชีวิตรอด ไปเข้าไปชมกันในตัวเกมเลยครับผม
A survivor? Why are you still here? Hurry up and find yourself a gun. The battle's not ended.
เข้าสู่ บท
Ah, it's Invader.
การสอนไปก่อน
Fast firing and high. Move, move, move! I can hear ammo being loaded.
โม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 อะไร
Duckside and Maggie. Follow them.
ตามภูเขาไป อ๋อ
Go! First, fly up, the enemy sighted.
โดดเอาว้าว
Finish them off.
นี่อะไรปืนอันนี้ก็ เข้าสู่บทการเรียนการสอนกันนะครับ บทการเรียนการสอน โอ้โห ไม่ได้ใช้ใจโลนี่เล่นยากเลย
Someone's driving away.
ยูฮูยูฮูแดดได้ด้วย จุกกู โอ้
Whew, these guys are really going at it. We came just in time.
โอ้โห มีหุ่นยนต์ให้ขับด้วยเหรอ โอ้โห อะไร โอ้ บึ้ม เรียบร้อย
Stop wasting time. Take them all out or go through quickly. There's no third option.
ถ้าเป็นคนจริงๆก็ตายไปแล้วโอ้ย โอ้โห
Go!
ใจเย็นหรือหุ่นยนต์หุ่นยนต์เลยเนี่ย
It's not safe here. We better leave.
แดดแดด แล้วเราขับได้ไหมเนี่ย มีให้เราขับบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวไปหาดูก่อน
Keep going.
จูฮู ไปดี กว่า
Try this hoverbike out. It's got top-tier firepower and speed.
ว้า ยูฮู
Careful, we've got company.
ทำไมพวกเจ้าไฮเทคเหลือเกิน
Haha, explosions!
Battle Royale แนว
Music to my ears.
ลำๆหน่อย
Great, your destination is right ahead. Good luck, and we'll see you in Isle City.
อ้าว มาค้างอย่างนี้นะ ตั้งค่าก่อนไม่ได้เหรอ จบบท อ้าวมาอะไรตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวขอดูตั้งค่าหน่อยมีอะไรบ้าง กราฟิกสูงไปเลย ต้องกลับที่ล็อบบี้ด้วย การควบคุมปรับแต่ง ความไว ไจโรสโคป อ้าวแล้วเราตั้งหรือยังเนี่ย เปิดไจโรยังไงล่ะจ๊ะเนี่ย เออเราก็ตั้งไม่เป็นด้วยโดดเลยแล้วกัน เราก็ไม่รู้หรอกไหนก็มาคนเดียวอยู่แล้ว หาปูนหาปืน จะเป็นตัวเกมเป็นไงโอ้ยลงมาก็เจอหุ่นยนต์เลยเดี๋ยวหาปืนกันแป๊บนึง ได้ปืนอะไรมาเก็บก่อนนะปืนอะไรก็ได้เอาไปก่อน มีอะไรเนี่ย อ๋อแต่ละปืนก็จะมีไอ้นี่ใช่ไหม
Reloading.
เฮ้ยลงกันเยอะจังอะ
Enemy hit.
เฮ้ยคนจริงวะเนี่ย เอ้ย
We're under attack.
เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยมาอะไรกับเราคนเดียวเนี่ยโอ้โห มาลุมเราอยู่คนเดียว บ้าเอ้ย
Enemy hit. Reloading.
ไปแล้วแดดหนีแล้วโอ้โห
We're under attack.
อ้าวไม่มีลูกปืน <laughs> โอ้ยอะไรเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหถ้าเป็นคนจริงๆนี่ตายไปแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยปืน
Enemy hit.
ปืนทำไมกองแก่งอย่างนี้นะโอ้โห โอ้โหใจเย็น อะไรโอ้โห
We're under attack.
เดี๋ยวหาปืนใหม่ก่อน ไม่ไหวอะเนี่ยถ้าเป็นคนจริงๆใส่ซีไปแล้ว เอ้ยพวกนายจะมาลุมเราคนเดียวไม่ได้นะเว้ย นี่ปืนอะไรเนี่ย เอ๊ะจะมาลุมอะไรเราคนเดียวเนี่ยเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วนะเว้ย เออพวกนายจะมาลุมอะไรคนเดียวโอ้โห ไม่เปิดใจโลเล่นไม่เป็นเลยเล่นยากจังเลย ถ้าเป็นคนจริงๆเราก็คงจะตายไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้มองไม่เห็นนะ อะไรเนี่ยจะมาลุมอยู่คนเดียวนี่เหรออืม ยังไงเนี่ย
Reloading.
โอ้ เปิดใจโลจังเลย
Defeat the enemy squad.
โอ้โหถ้าเป็นคนจริงๆไม่รอด อ๋อจะมีแบบ แต่ละปืนก็จะมีเหมือน skill พิเศษของแต่ละปืนด้วย
Reloading.
Safe zone will retract in thirty seconds.
Enemy hit.
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อนแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นปั๊มยาอยู่ ใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่ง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 ใจเย็นใจเย็นปั๊มยาอยู่ โอ้มีเกาะม่วง
Reloading.
โอ้ย
Enemy hit.
อืม โหดมาคนเยอะจังเลยเป็นร้อยเลย
Defeat the enemy squad.
ปืนก็มี ไอ้นี่เลยนะ
Reloading.
ใจเย็นพวกอยู่ไหนเอ่ย มาเราจะมาขี่หุ่นยนต์ให้ดูโอ้มามาดิ หุ่นยนต์เราทำไปได้อ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไล่บี้เลย เอายิงดิเออยิงดิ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 ยิงไอ้เจ้าอ้วง ไม่โดน แต่ว่าแต่มาเออยิงตูดยิงตูด
Enemy hit. Defeat the enemy squad.
โอ้ยโอ้โหไอ้หมอนี่ เฮ้ยเจ๋งดีอะมีนี่หุ่นยนต์ให้ขี่ด้วย
Enemy hit.
โอ้โห
Airdrop delivered.
บอกตรงว่าโอ้โหเล่นไม่เป็นเลย
Enemy hit.
Defeat the enemy squad.
บอกเลยว่าเล่นไม่ออกเลย ไป ขับหุ่นยนต์มาดีกว่าเรา โอ้โห เดินเร็วมากเลย เอ้า ทับคนได้ไหมเนี่ย เอ้ยมีบีบตรงบีบแต่ด้วย
Reloading.
โอ้ย
Enemy under attack.
ตัวนี้มีอะไร skill พิเศษอะไรเนี่ยอุ้ย ตัวนี้อุ้ย มีเลเซอร์ อุ้ย ของอะไรอะทำไมมีเลเซอร์ด้วย ที่เตือนเนี่ยว้าเจอบอทก็จะง่ายหน่อย ไป ขี่รถไปต่อ ไปหาศัตรูโอ้ดูตลกดีอะปูอุ้ยนี่อะไรเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเล่นเยอะจังเลย โอ้ยไง โอ้โห บินได้ด้วย โอ้ เอ้ยใครใครเอายิง ดิ
Enemy hit.
ยิงดิ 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 เอ๊ะ อ้าวทำไมไม่โดนอะ อะไรเนี่ย เอ อ
Enemy hit.
ดูดิดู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 พูดดิ
Enemy hit.
โอ้ยโดน โดนโดนโดนเฮ้ยเฮ้ย
Enemy squad.
เฮ้ยพวกจะมาเล่นเราพวกจะมาเล่นเราโอ้เดี๋ยวบังคับยากกว่านะเนี่ยโอ้ยไปเอาแล้วลงดีกว่า
Reloading.
ไม่ไหวแล้วนะเพื่อน
Safe zone will retract in thirty seconds.
ไปไหนแล้วอ่ะ
Reloading. Enemy hit.
โอ้ตรงเล่นไม่ออกเลยอะถ้าไม่มีใจโลเนี่ยดูดิ
Enemy hit.
อื มบุ้มโอ้ตายไปด้วยกัน
Defeat the enemy squad.
<laughs> เนี่ย Level up ด้วยปลดล็อก ตัวละครด้วยเหรอ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ที่หน้าล็อบบี้สิ โอ้โห มาก็มี Battle Pass ก่อนเลยนะครับ โอ้โห เติมตังค์ โอ้แต่ชุดอย่างสวย อันนี้ก็ ค้นหาเพื่อนได้ครับเนี่ย เพิ่มเพื่อนได้ เล่นกับเพื่อนได้ มีอะไรอีกล่ะ นี่ก็กิจกรรม ไหนกดรับได้อะไร โอ้ ออดดักสล็อต อืม มีอะไรให้ดูบ้างนะ แคปซูลลูเปอร์ อ๋อ นี่ครับ นี่นี่นี่มีตัวละคร มีตัวละคร สี่หมื่นแปดพัน ทอง นี่นะครับ มีตัวละครหลายตัว แต่ละตัวก็น่าจะมี skill ติดตัวหรือเปล่า มี skill passive โอ้โห ตัวละครเยอะมากเลยครับ นะ เดี๋ยวเรา โหลดให้ดูกันเลย โอ้ ซอเบ ได้มีโรยเกลือด้วย เดี๋ยวเราจะนับให้ดูนะมีตัวละครประมาณกี่ตัว โอ้โห เยอะไปไหมครับ ตัวละคร อือหือ เพียบ เก็บตังค์ซื้อกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวเชียว นี่มันเกม Battle Royale หรือเกม โมบ้า เนี่ย มีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ตัวหรือเปล่า นี่ครับ ตัวละครเยอะมาก ตัวเกมก็จะประมาณนี้ครับ เป็นเกมเอาชีวิตรอด พี่น้องท่านใดสนใจก็ ไปหาโหลดมาเล่นได้นะครับ ตอนนี้เปิดในสโตร์ไทยละ สำหรับวันนี้ ก็ แนะนำกันแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย